โอเค อันนี้คือ ทำการทดลองคลิป ใครสามารถ เป่าลูกโป่งที่อยู่ในขวดแก้วใบเนี้ย ให้พองขึ้นได้ ถ้าสามารถทำได้นะ จะพาไปเที่ยวหนึ่งที่ โดยที่ห้ามเอาลูกโป่งออกจากขวดแก้ว อ่ะ ลองดูใช้หลอดใช้ปากอะไรก็ได้อ่ะลองเป่าดูช่วยกันคิดอ่ะ ปลายฝนบอกว่า อยากลองใช้หลอดใช่ไหมอ่ะลองเอาหลอดเสียบลงในรูลูกโป่งสิ แล้วก็เป่าลองดู ห้ามเอาลูกโป่งออกจากขวดนะ โอเคอ่ะเป่าลมดูดิอ่ะ ไม่ได้ใช่ไหม อ่ะทำไงปลายฟ้าอยากลองเป่าตรงปากขวดดูไหมแต่ห้ามเอาลูกโป่งออกนะ อ่ะเป่าดูดิลองเป่าดู
เป่าแบบ
เป่าเลยจับปากขวดแล้วเป่าเป่าได้ไหม อ่ะ <laughs> เรียกตัวช่วยไหมเรียกพ่อมาลองดูให้ผู้ใหญ่เป่ามันอาจจะได้อ่ะ มาลองทำดูดิทำให้ลูกโป่งมันพองภายในขวด
เอาเข้าไปหน่อย
ห้ามให้ลูกโป่งออกจากขวดหรือออกจากปากขวดเป็นอันเด็ดขาด
ขอรอเป่างอน
ห้ามเอาออกไงกฎคือห้ามเอาออก <laughs> ขี้โกง
พ่อที่
ให้อยู่ข้างในไงมันต้องอยู่ข้างในไม่งั้นเขาจะเรียกว่าเป็นการทดลองเหรอ
เจ็บ
พ่อขี้โกงพ่อไม่รู้เรื่อง
แม่งั้นข้าหนูชนะแม่ก็พาไปทะเลนะ
ได้ก็พาไปเที่ยวไงถ้าทำได้นะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็อดอ่ะต้องเอากลับเข้าไปใหม่ก่อน ต้องเอาลูกโป่งกลับเข้าไปใหม่ก่อนแล้วก็ทำให้เหมือนเดิม
ฉันลำบากของคุณพ่อ คุณพ่อทำผิด วิธี
โอ้ยอยากลองตอบแบบปากขวดกัน
ไม่ได้
ได้สิ
พี่คิดก่อน สมอง อ๋อ รู้แล้ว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 
ถ้าเป่าไม่ได้
เป่าไม่ได้ใช่ไหม
โลโล
เอาหลอดใส่
ยอมไหม
ไม่ยอม
อ่ะลองเป่าอ่ะใครว่าทำได้อ่ะลองเป่าอ่ะปลายฟ้าลองเป่าถ้าปลายฟ้าบอกว่าเป่าได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ใส่ให้ เดี๋ยวพี่ใส่ให้
พอ
เอา
โอเค
อ่ะเป่าเลยเป่าเลย เป่าแรงๆเลยสุดแรงเกิดเลย
มานี่ทำเองมาเดี๋ยวพี่ทำเอง
ไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเฉลยแล้วนะอ่ะพ่อเริ่มจากเอาน้ำร้อนเทราดขวด เทราดตะแคงอ่ะจับตะแคงแล้วเทราดรอบขวดอ่ะ รอบขวดแก้ว น้ำร้อนเทราดเลย
เนี่ย
น้ำร้อนก่อน
เทใส่ในนี้เลยเหรอ
ตะแคงไม่เทราดให้มันโดนขวดรอบๆอ่ะเข้าใจปะ
ขวดรอบๆ
เนี่ยตะแคงอย่างนี้
เดี๋ยวเอาแก้วมาให้พ่อสิ
เทราดเลยไม่ต้องให้มันโดนลูกโป่ง
ช้าจังเลย เอาใหม่ไป จะแยกน้ำโค้กลูกออกมา
เตชินเตชิน
ขอร้องเถอะเตชิน อย่ามา
น้ำ
โอ้โห
เตชินเอาไปลูกน้ำร้อน
เทละลาดรอบๆเลยนะ
โอ้ ไม่โดน
โอ้ย
อ่ะทีนี้เทน้ำเย็น เทน้ำเย็นรอบขวด เฮ้ย น่ะเห็นไหม เห็นลูกโป่งเมื่อกี้มันพุ่งออกมาไหม เห็นมันพุ่งออกมาจากขวดเองไหม ถึงมันจะไม่พองเหมือนคลิปของเขานะแต่ของเราก็คือเนี่ยเห็นปะ